นี่เป็นภาพการสาธิตการทำปุ๋ยสูตรมูลวัวผสมแกลบดำเพื่อชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามได้ทำเองและก็นำไปใช้ในการเกษตรโดยนางสาวมาลีสุปันตีคณะทำงานสมาคมสถาบันจัดการความรู้เกษตรกรรมยั่งยืนซึ่งเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้การทำปุ๋ยได้กล่าวว่าขั้นตอนการทำปุ๋ยสูตรมูลวัวผสมแกลบดำนี้ทำไม่ยากเริ่มต้นก็นำมูลวัวเทผสมกับแกลบดำก่อนในอัตราส่วนมูลวัวหนึ่งกระสอบแกลบดำสองกระสอบใช้จอบคนคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นก็นำกากน้ำตาลมาผสมกับน้ำเปล่าและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในอัตราส่วนน้ำยี่สิบลิตรกากน้ำตาลหนึ่งแก้วและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งแก้วคนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นก็นำมาราดรสผสมกับมูลวัวและแกลบดำคนคลุกเคล้าไปเรื่อยๆสังเกตว่ามีความเหนียวได้ที่โดยใช้มือลองกำดูเมื่อกำเป็นก้อนได้ก็ถือว่าใช้ได้จากนั้นก็ตักใส่กระสอบไปหมักไว้ในที่ร่มใช้เวลาประมาณสิบห้าวันก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วซึ่งวิธีการตรวจสอบว่าใช้ได้แล้วหรือไม่นั้นให้ลองใช้มือสัมผัสดูถ้ามีความเย็นไม่ร้อนก็ถือว่าใช้บำรุงพืชบำรุงดินได้แล้วหรือถ้าจะใช้เป็นดินปลูกก็นำไปผสมกับหน้าดินทำเป็นดินปลูกคุณภาพสูงได้เลยสำหรับการออกให้ความรู้กับชาวบ้านในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยภายใต้ความร่วมมือของสำนักงานวิจัยแห่งชาติและสมาคมสถาบันจัดการความรู้เกษตรกรรมยั่งยืนครับ
อ่าปุ๋ยแบบง่ายๆค่ะสำหรับเอาไปปลูกผักในครัวเรือนค่ะ ไว้บริโภคค่ะ
อืมครับ เป็นปุ๋ยด้วยเป็นดินปลูกด้วย
ใช่แล้วค่ะค่ะ
อ๋อครับครับครับส่วนผสมมีอะไรบ้างครับวันนี้
ส่วนผสมวันนี้มีแกลบดำแล้วก็มีขี้วัวเป็นหลักค่ะ แล้วก็เราใช้เติมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็กากน้ำตาลค่ะ
อ๋ออัตราส่วนยังไงบ้างเริ่มแรกครับเริ่มแรก
อัตราส่วนอันนี้สูตรนี้เราใช้ ขี้วัวหนึ่งกระสอบแกลบดำสองกระสอบค่ะ แล้วก็เติมกากน้ำตาลกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
ครับกากน้ำตาลเห็นกับเห็นว่าต้องมีการผสมอะไรบ้างครับเห็นมีผสมน้ำผสมอะไรในอัตราส่วนยังไงครับ
อ๋อค่ะ ถ้าน้ำยี่สิบลิตรเราก็ใช้กากน้ำตาลประมาณหนึ่งแก้วค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณหนึ่งแก้ว แล้วก็ คนให้ละลายแล้วก็ค่อยเอามารดบนกองปุ๋ยค่ะ ค่ะ
ลดลดในในแกลบดำกับ ขี้วัวที่เราผสมไว้
ใช่แล้วค่ะค่ะ
อ๋อครับครับจะดูยังไงว่าว่าว่าปริมาณที่เหมาะสมมันเข้ากัน
ค่ะ อ่าก็ดูความชื้นค่ะอ่าถ้า น้ำพอแล้วเนี่ยเราก็จะลองเอามือกำดูค่ะกำแล้วก็มันเป็นก้อน
ครับ
ไม่แฉะเนี่ยค่ะก็แบดูก้อนไม่แตกนะก็อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
เสร็จเสร็จแล้วไปใช้งานได้เลยไหมครับหรือว่าต้องเอาไปหมักไว้แบบไหนไงหรือเปล่า
อ่าเอาไปหมักไว้ค่ะ หมักสองแบบค่ะอันนี้ถ้าเราทำเป็นกองแบบนี้เราก็หาอ่า หา ผ้ามาคลุมไว้ค่ะแล้วก็ถ้า
ครับ
เอาใส่กระสอบก็เอาใส่กระสอบไปแล้วก็ไปเปิดเปิดปากกระสอบแล้วก็วางไว้ แล้วก็พลิกกระสอบในวันถัดไปค่ะ
อ๋อไว้ไว้ในที่ร่มหรือว่าในในกลางแดดครับ
ไว้ในที่ร่มค่ะ ไม่โดนแดดไม่โดนฝนค่ะ
อืมไม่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 ต้องไม่ต้องทึบไม่ต้องอึบแต่ว่าให้ไม่ให้ให้ให้โปร่งไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ร่มแต่ว่าโปร่งเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับ
กับถ้าเป็นกองเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะต้องมีการอ่าเอามาเปิดผ้าแล้วก็มีการ
คนคนเนี้ย
คนค่ะ เจาะรูให้ให้ความร้อนมันระบายออก
อ๋อ อ๋อครับครับครับใช้เวลาประมาณกี่วันครับเอาไปใช้งานได้ครับ
ค่ะ อันนี้ประมาณสิบ สิบห้าวันค่ะ ก็ใช้ได้ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศค่ะ
เอาวันเนาะ ครับ
เราอาจจะต้องดูว่าช่วงนั้น สภาพอากาศเป็นยังไงค่ะ
ครับ
ก็วิธีการว่าดูว่าใช้การได้หรือยังก็คือเอามือสัมผัสดูค่ะ ถ้าเขาเย็นตัวเรียบร้อยไม่มีความร้อนก็ใช้การได้เลยค่ะ ค่ะ
อืมครับครับมีประโยชน์ยังไงครับดินปลูกหรือว่าปุ๋ยปุ๋ยที่เราผสมเนี่ยครับ
ก็ทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีค่ะ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวแกลบเนี่ยเขาก็จะไปทำให้ดินโปร่งค่ะ ดินไม่แน่นทึบ เวลาปลูกผักก็จะจัดการง่ายด้วยค่ะ ค่ะ
อืมครับแล้วก็ขี้วัวต่างๆก็มีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์เนาะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ขี้วัวก็มีไนโตรเจน ค่ะ
ครับครับ